นี่แหละ ได้จานหนึ่งพอดี เป็นไง สุดยอด <laughs> เยี่ยมครับ เยี่ยม เบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน เนี่ย ได้มาเมื่อเช้านี่ เออ คัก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  สวัสดีครับ วันนี้มาจับเอี่ยนนะครับ <laughs> วันนี้มาจับปลาไหลครับพี่น้อง ใส่บั้งลันครับ เอาบั้งลันมาใส่เด้อ มาคือเก่าล่ะครับ พญาซาสามปีคือเก่าล่ะครับ เอาเป๊ปซี่คือมานำวะ โอ้ย ไปครับพี่น้อง เบิ่งนำกัน ลุ้นซอยเด้อมื้อนี้ว่าสิเป็นได ใส่เบ็ดบ่กินนะครับมื้อนั้น มื้อนั้นใส่เบ็ดบ่กิน มื้อนี้เอาบั้งลันมาใส่แล้วครับบัดนี้ เอาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เอาถางป่าไว้แล้ว หลงทางบาดนี้ <laughs> นั่นละ หม่องหั่นละ พี้แหม นี่แหม ง่าแก่ที่มันหักลงนี่แหม ข้างหน้านี่แหม เออ พี้แหม พี้แหม ฟังพี้แหม เออ นี่แหม มันง่าแก่น้อย มันหักลงหั่น มันก็เลยบังทางเฮาคือเก่าหั่น มาถางทางไว้แต่ตอนนั้นเช้าเลยครับ บาดนี้ง่าแก่มันหักลงมา ลมพัด <laughs> เลยเข้าไปบ่ได้ ตัดใหม่ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิมีปลาไหลบ่ มันเป็นหนองเก่าอยู่ดอก ว่ามันสิมีปลาไหลบ่ เบิ่งหมายใส่ปลาไหลนำกันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ใส่บั้งลัน เอาบั้งลันมาใส่ ลองเบิ่งครับ ว่าเป็นได คือบ่ ใส่บั้งลันหกอันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ได้ฝั่งนี้ใส่บ่นี่
อย่าว่าได้มาขุด
บ่ละ บ่มีดอก มาอยู่หยังนำจั่งซี้ มาหาอยู่หากิน ขออยู่ขอกินเด้อ คนต่างอยู่ อยู่คนละที่ละแดน บ่มาหากันดอก แปนบ่ตาชา หกบ่ ใส่บั้งลันครับ มื้อนั้นเอาอันเบ็ดมาใส่ บ่ได้จักโต <laughs> เบ็ดหายหลังหนึ่งพร้อมมื้อนั้น มื้อนี้เอาเฮ็ดบั้งลันมาใส่ลองเบิ่ง บัดนี้เป็นได เอาไปทีละอันก่อน เออ <laughs> ใส่ยังไง นี่ครับ มื้อนี้ใส่บั้งลันหกอันครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่จม
อากาศนี่แหละ
นี่ มันเข้านี่อยู่นี่ อันก้นนี่แหม หม่องก้นกระป๋องนี่แหม หม่องก้นกระป๋องมันนั่นเป็นอันแบบว่าหยังก่อ มันเป็นลมอยู่นะ มันบ่ทะลุแหม ว่าไง มันมีลมอยู่นี่
เออ มันจมน้ำตายเด้
ฮะ
ถ้ามันเข้ามันตายเด้ ถ้าจมน้ำ
บ่ตาย ตัวนี้บ่ตาย เอาไป เอาไป มันมีอันอิหยังก่อ มันมีกระป๋องนะ หม่องหั้นมันเป็นลมอยู่ เคยทราบว่าย้านมันตายครับพี่น้อง แบบว่ามันจมลงไปเลยของมัน เอามีดวะ เอามีดเนาะ เอามีดถางออกวะ อันสุดท้ายครับ พระเอกครับบัดนี้ พระเอกสิลงแล้ว ตัวนี้ 3 นิ้วครับ <laughs> เอาอันนั้นวะ เอาไม้เสียบขัดบ่ เอาไปซะ ไป หักออกเอา เอา เรียบร้อยครับ ใส่ไปหกหลังครับมื้อนี้ เดี๋ยวยังติดตามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ ว่าเป็นได โอ้ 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 ไป บาดนี้กลับแล้วครับ ไปซาพากลับแล้ว เอา ส่ำนี้ก่อนครับ มื้อเช้าจั่งมาลุ้นกันต่ออีกเทื่อหนึ่งครับ เห็นเด้ จมมับบ่ หลังแรกครับ หลังแรก เบาหวิวหรือว่าหนักอึ้ง เป็นไง มิดซีรี <laughs> ยาวไปคันมิดซีรี หลังแรกครับ หลังแรก บ่หมาน บ่หมาน แสดงให้เห็นว่าบ่มีเอียน <laughs> หลังที่สองครับ หลังที่สอง โอ้ย หลังที่สองก็บ่จมน้ำไปเนาะ จมหมิ่งหูแพจำน้ำมับแหม จังคักเลย โอ้ น้ำคือไหลดีแท้เนาะ <laughs> คันน้ำไหลจากๆ นี่ <laughs> คือสิแม่น <laughs> สบายเบาหวิวแม่นบ่ โอ้ย บ่หมานครับ บ่หมาน สองบั้งก็บ่เข้าจักอัน บ่มีบ่วะ เป็นตามีอยู่นะ บ่จั่งซี้ หึ หลังนี่ละ ของแท้นี่ จมบ่ จมแม่นเลยล่ะ โอ้ย น้ำไหลดีปะนี่ <laughs> จั่งใด สบาย <laughs> โอ้ย สบายอุราเลย เป็นจั่งใด แสดงว่าบ่มีเด้เนาะ มันเลิกโพดวะ ปลาไหลบ่เข้าฝั่งบ่วะ สงสัยอันนี้เป็นผู้ต้องสงสัย มีแต่เหยื่อ เป็นปลาซี่บ่ โอ้ เยี่ยม มาตรฐาน มาตรฐานครับพี่น้อง หมาน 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 บอกแล้วหลังนี้มันจมว่าซั่น บ่ได้เบิ่งหั่น เอ้า คือตายบ่ ฮะ ได้แล้ว บ่พลาดแล้วครับ ผัดเผ็ดแล้วมื้อนี้ ส่ำนี้ก็เหลือเฟือ เหลือเฟือ มาตรฐาน อุ้ย แต่เดี๋ยวเฮามาเคลียร์บัดนี้ มีแท้แน่นอน เตรียมเหยื่อเฮาเลยบัดนี้ ฮู้แล้วบัดนี้ จั่งใดก็มี บ่ผิดพลาด คันจั่งซี้อะ สี่ สี่ เอ้า หลังนี้ก็บ่พลาดคือกันนี่ จมมิ่งพันสุธานี่ <laughs> จมฮอดป๋องเนาะ เอามาลองเบิ่งดู เอาครับ ลุ้น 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 โอ้ย บ่มียางมีหยังเลย น่าก็เลิกโพด เห็นได พี่จัด ฮะ เอาเรียบร้อย สบายตัว บ่เป็นหยัง มา อีกหลังหนึ่ง แสดงว่ามีตัวใหญ่พร้อมว่าหั่น เดี๋ยวเฮาจั่งมาแต่งอันนี้มันดีๆ แต่งเหยื่อแต่งหยังดีๆ หึ สงสัยว่าตัวนี้น้ำไหลค่อย อาจจะมี อาจจะมีลุ้น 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 อาจสิมีลุ้น ฮะ ไปขึ้นทางเทิงเลย เดี๋ยวจั่งว่ากัน มี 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 สบายโต เอาละ มาตรฐาน เรียบร้อยครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ หมานอยู่ สองบั้ง สองบั้ง สองบั้งครับ <coughs> เฮ้ย ฮู้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวเฮามาเตรียมเหยื่อดีๆ เหยื่อมันอาจสิบ่ดีวะ แต่ซะ แต่ว่าต้องหาปู หม่องใส่หม่องหยังเฮาเปิดบ่ดีนะ เอาครับพี่น้อง หมานอยู่มื้อนี้ เอาส่ำนี้แหละครับ ผัดเลยครับ ผัดเผ็ด <coughs> นี่ของแท้มาตรฐาน ต้องเป็นจั่งซี้ ปริมาณกะเอาครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า มาตรฐานอยู่แล้ว ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ปรุงรสด้วยรสดี เรียบร้อย ผงนัวนิดหน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่นว่าครับพี่น้อง <laughs> บ่ใส่บ่แซ่บเด้แนวนี้ เอาครับ เรียบร้อยแล้วบาดนี้ นี่แหละ ได้จานหนึ่งพอดี เป็นได สุดยอด <laughs> เยี่ยมครับ เยี่ยม เบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน เนี่ย ได้มาเมื่อเช้านี่ เออ คัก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  ข้าวสวยฮ้อนๆ ครับ เอา ยังเบิ่งกันอีก เดี๋ยวมื้อนี่สิไปลองเบิ่งอีกจักรอบอยู่ครับ ไปซ้ำเบิ่ง เอาส่ำนี้แหละครับ